สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ คือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูกค่ะ แบ่งเป็นนะคะ สองส่วนนะคะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยว มีทั้งหมด สิบ ตัวคือ งองู ยอหญิง งอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน แล้วก็ลอจุฬาค่ะ แล้วก็อักษรต่ำคู่นะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวค่ะ คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ชอเชอ ซอโซ่ ทอนางมณโฑ ทอ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน แล้วก็หอนกฮูกค่ะ นักเรียนจำให้ได้นะคะว่าอักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นทั้งแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยว แล้วก็อักษรต่ำคู่ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวจะมี สิบ ตัว ส่วนอักษรต่ำคู่จะมี สิบสี่ ตัวค่ะ รวมเป็น ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว และทำสัญลักษณ์รอบพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่นะคะ ให้นักเรียนออกแบบสัญลักษณ์ตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ ให้นักเรียนตอบว่าอักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ตัว และอักษรต่ำเดี่ยวมีกี่ตัว อักษรต่ำคู่มีกี่ตัว จากนั้นให้ทำสัญลักษณ์อักษรต่ำเดี่ยว แล้วก็อักษรต่ำคู่ค่ะ และนำมาส่งในวันเปิดเรียนอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ